จ๊ะเอ๋ สวัสดีจ้า สาวอีสานพาเลาะมาพ้อกับพี่น้องเพื่อนเพื่อนอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็อยู่ในบรรยากาศยามเช้าเช้าเหมือนเดิม เราจะเจอบรรยากาศแบบนี้ทุกวันนะเพื่อนๆ พามายางเอาวิวสวยๆเนาะ <laughs> เดินเอา เอาอากาศเอาโอโซนเนาะพี่น้องเนาะ อากาศดีเนาะ อากาศดีดี มาฟังเสียงนกไปนำกันนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวก็จะให้เดินดู พาชมบรรยากาศรอบๆ อันนี้ก็บ่แม่นบ้านเฮาเด้อ ทุกอย่างนี้ไม่ใช่ของเรานะทุกคน อืม มันเป็นสวนสาธารณะ ใครๆก็สามารถมาได้ มันเป็นของเฮาดอก เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ แต่ว่าเราก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ บรรยากาศ <sighs> มันสดชื่นจริงๆนะทุกคน เพื่อนๆมันสดชื่น เหมือนยืนอยู่บนเนินเขา ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ใต้ร่มมะพร้าวใหญ่ทุกคน มีอีกต้นหนึ่ง มีตรงบนหัวเรานี่อีกต้นหนึ่งทุกคน ว้า ทรงมันสวยงามเด้คุณ เป็นบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ อยากให้ อยากสิจับ ดวงอาทิตย์ไว้ไม่ให้มันขึ้นไปเนาะ เออ ถ้ามันขึ้นไปสูงๆแล้วมันก็สิร้อน บ่แม่นหยังดอก ตอนนี้เราก็จะพาเดิน <sighs> อยากโดดน้ำลงไปเย็นๆเด้นั่นพี่น้องเบิ่ง <sighs> บรรยากาศมันเย็นสบายเนาะ <sighs> ตื่นมายามเช้าๆได้เจอบรรยากาศแบบนี้ อุ๊ย มีน้องกิ้งก่าด้วยทุกคน ว้าย บรรยากาศดีๆแบบนี้ อ่ะ เสร็จเล่นกล้องแล้ว ทุกคน ฝั่งนี้ก็จะสว่างๆหน่อยเนาะ พามาชมเสียงนก เอา ฟังเสียงนก เฮ้ย ก็เว้าไปเนาะ แล้วก็ให้ดูบรรยากาศต้นไม้เขียวๆ พอเห็นแล้วมันก็จะชื่นใจเนาะทุกคนเนาะ <sighs> ผู้ใดเป็นคือกันเนี่ย อยากสิตายไปเป็น <sighs> <laughs> อากาศมันเย็นเนาะเบิ่งติล่ะ โอ้ย เห็นต้นไม้เขียวๆแล้วข้อยก็สะออน ทุกคนตอนนี้ก็มีแดดนิดๆ แปดโมงกว่าแล้วเนาะ ถ้าเราบ้านอยู่ใกล้แถวนี้ถ้ามาได้ตอนเช้าๆนี่ โอ้ย มันสิสุดยอดเลย แต่เราไม่สามารถมาได้ <laughs> ยังบ่ทันได้ลุกจากบ่อนนอนน่ะนะ ถ้ามันอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ก็จะโอเคหลายเลย โอ้ย สะออนแรง ให้ชมบรรยากาศเนาะจ้ะ เออ แดดก็จะส่องหน้าเราตรงนี้นะทุกคน เออ เดี๋ยวเขาห่มเนี่ย ถ้าเราถ่ายหันหลัง หันหน้าให้ดวงอาทิตย์เราก็จะได้ภาพท้องฟ้าสวยๆ แบบนี้เป็นเคล็ดลับจากผู้เชี่ยวชาญเพิ่นบอกมาเนาะ <laughs> โอ้ย สะออน บรรยากาศเด้อพี่น้อง เอาหมุนให้เบิ่ง ให้หมุนดูความธรรมชาติเนาะ ต้นไม้สวยๆ ทำให้ชีวิตชีวาเป็น เอ่อ มีชีวิตชีวาเนาะ ชุ่มชื่นกระชุ่มกระชวย อีกหน่อยยูย้ายโรงเรียนเราก็จะไม่ได้มาแถวนี้แล้วเนาะทุกคน อืม อีกหน่อยยูย้ายไปเรียน เราก็จะไม่ได้มา แต่ว่าก็สิหาโอกาสมาคือเก่าแหละเนาะ โอ้ย ก็สะออนเนาะ โอเคจ้า คลิปนี้ก็ เอ่อ ให้ชมบรรยากาศแค่นี้ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปเนาะจ้ะเนาะ อืม อันนั้นเขาเรียกดอกอะไรก็ไม่รู้ทุกคน โอ้ย ไปแล้วนะโอ้ย สะออน สะออนแห้ง บ๊ายบาย